สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งนั่นเองนะครับพบกับผมคนเดิมเลยนะจ๊ะก็ก่อนอื่นไปกดไลค์ Fanpage กันหรือยังถ้ายังไม่กดไปกดไปกดติดตามกันหน่อยนะครับผม วันนี้พี่มีแจก ไอ ดี นะครับช่วงนี้นะพี่มีแจก ไอ ดี นะครับก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยมีกติกาแจก ไอ ดี มากมายเลยทีเดียวนะสำหรับคนที่ไม่มี ไอ ดี เล่นนะครับหรืออยากได้ ไอ ดี โหดๆไปติดตามกันไว้ไม่เสียเวลาแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับเพื่อนๆครับวันนี้พอดีเนื่องจากว่ามีตัวละครหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันก็โหดนะครับผมและเป็นตัวละครสายที่ผมชอบมากนะครับก็คือเป็นตัวละครสายวิ่งนั่นเองนะครับเข้ามาพร้อมกับจอมพลอาคาอินุนะครับนั่นก็คือ นี่นั่นเองนะครับผมสำหรับศูนย์บัญชาการใหญ่กองทัพเรือพันจ่าเอกโคบี้นั่นเองนะครับผมเป็นพันจ่าเอกนั่นเองนะครับผมมองว่าเป็นตัวละครที่ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆโคตรมีนะครับผมนี่เป็นไงท่าแรกนั่นเองเป็นพุ่งนะครับผมชนนะครับหรือเรียกได้ว่าโซ่นั่นเองนะครับผมถ้าไม่สู้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้นี่ครับผมพุ่งพลังโจมตีไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าติดบูทก็มีแตกได้นะครับพุ่งพัวนะครับถ้าเกิดโดนศัตรูก็จะเป็นการแบบเหมือนพุ่งชนชกก็ไปด้วยนั่นเองนะครับ skill สองนะครับผมหลายวินาทีอันกล้าหาญนะครับผมเกิดผลไร้เทียมทานประมาณสามวินะครับผมเนี่ยนะแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามลดด้วยนะครับตัวละครผมเป็นเลเวลหกสิบนะยังไม่แปดสิบยังไม่ร้อยนะครับผมผมชอบอันเดียวครับผมชอบอันเดียวก็คือตอนตอนที่พรรคพวกในทีมตัวเองหรือศัตรูถูก เค โอ จะย่น cooldown skill สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill สองก็คือไอ้ท่ากางแขนนั่นเองเป็นตัวละครที่ผมแนะนำเทคนิคนะครับก็คือการที่เราวิ่งแล้วไม่ต้องยึดเออไม่ใช่ไม่ต้องสู้เลยนะครับผมวิ่งยึดธงอย่างเดียวนะอืมถ้าสู้เมื่อไหร่เราแพ้นะครับผมไปตายแน่นอนนะครับผมนี่เออดูวิ่งครับสุดยอดนะครับผมว่าที่พลเรือเอกในการ์ตูนวันพีซนี่เองนะครับไปเล่นดูว่าโคบี้มันเกรียนหรือเปล่านะครับไปชมกันเลยดีกว่าปะมาแล้วครับนาวาเอกโคบี้ไบอันครับผมแห่งกองทัพเรือโคตรเท่เท่จีจีป๊าบโอเคครับผมธงสองไปธง E ได้อยู่ยึดไปครับผมฟึบนี่ครับ skill นี้จะ cooldown ไวนะครับผมวิ่งนะครับผมอ้าวโดนซะแล้วแม่งสีแม่งไอ้นั่นไปสีเหมือนกันตายเพื่อนเจอโรเจอร์ไม่น่ารอดครับนี่ไง นี่ไงสไลด์ไปดิ เจอแดชเจอแดชโรเจอร์ก็ตามเราไม่ทันหรอกครับผม อีอีอีแต่เราไม่บวกครับผม เล่นโคบี้อย่าสู้อย่างนั้นนะครับผมมันไม่ไหวนะ ให้เพื่อนเรากันเอานะครับผมทีมเราเสียเปรียบนิดนึงนะ โอเค วิ่งยึดวิ่งยึดสเต็ปวิ่งยึดสเต็ปวิ่งยึดเอา อืมได้ สบายสบายนี่ไง โอ๊ย อะไรวะ จะโดนจะโดนห้าธงแล้วครับ โดนห้าธงอีกแล้ว ไม่ทราบว่าเพื่อนทำอะไรกันอยู่ครับผม เออยืนเป็นโล่หน่อยโอเคให้ผมลง <coughs> ผมลงไปตรงนี้ เออ คิวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงตรงกลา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 ง ไหนแม่ยึดไป เอาไปตรงนี้ครับ ป่วน ต้องป่วนกันหนักๆครับผม
Nope.
อึ๊บ ดอทไปขึ้น <coughs> โอ้ขอไปแล้วป่วยนะ ข้างบนเป็นใครโรเจอร์ อืม ซี พี ซีโร่ ผมช่วยคุณไม่ได้นะครับผม ผมไม่ไหวนะครับ ซึ่งผมก็จะตายแล้วนะครับผม เออยึดไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ย อมตะอยู่ โอ้ย ไม่ปราณีกันเลยทีเดียว ฮึบ โอเค สองธงไปเลยจ้าโอ้โหแต่ว่าไม่น่าทันนะครับผม โคบี้เยอะเกินโคบี้เยอะเกินโอ้โหไม่ไหววะติดบูทด้วยอ่ะ โอ้เรียบร้อยครับ ไม่ไหวว่ามันมีโรเจอร์ไหวผมยึดแปดธงครับผมนะเพื่อนแม่งไม่ยึดกันเลยทีเดียวแม่งยึดน้อยนะครับผมทีมนู้นยึดเยอะมากนะครับก็ต้องชนะไปนะครับ อืมมาแล้วครับผม วิ่งตรงกลางทันไหมเนี่ย โอเคยึดไปครับผมมันพุ่งนะ สวยครับผมเดี๋ยวผมไปตรงนี้ ผมเสียดายนะโคบี้มันมันมันวิ่งข้ามไม่ได้ผมอยากวิ่งข้ามได้ พวกเมาโก้อะไรเงี้ยจะดีมาก โอเค นะครับก็สเต็ปเล่นโคบี้ก็ต้องดูธงเยอะๆนะครับผม อือ ชนไป ไม่ต้องกันนะอย่าลืมนะไม่ต้องกันธงแม้แต่นิดเดียวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยปลาปลา ปลามา โอเคโหเขาเขามีโอเด้งนะเขามีโอเด้งนะครับผม มีโอเด้งไงยากนิดนึง นี่แหละว่าจะไปกันธงแล้วเชียว อืมย้อนไปเดอุ้ยกระเด็นโอ้โหผมผมแบบกระเด็นแบบแปลกๆว่ะ เจอก๊อตเจอโอ้โหถือว่ารับมือยากมากนะ โอ้โหโดนปลา เออลูกพี่ ฝากลูกเบียร์ข้าด้วย ขออีกที โอ้โหต้องฮิวก่อนโอ้ อะไรวะเนี่ย กดยิ้มให้เราด้วย อนาคตนายจะเป็นพลเรือเอกใช่ไหม เล่นงี้เหรอวะ โอเคยึดไปกลางกลางยืนหลายคน ผมวิ่งไปนี่ครับผม จะเจอปลานะช่วงเนี้ย โอเค เฮ้ยเซนโทมารุมเข้าไปนู่นแล้ว โหมีกัปตันคิดด้วยแม่งทีมแม่งเถื่อนจัดไปครับผม ทีมแม่งเถื่อนเถื่อนเลยอะ ยึดไวยึดไวได้อยู่ โอ้ โอ้ เรียบร้อยไม่ work ชะงักนิดนึงโอเคสวย ไอ้จังหวะชะงักนี่มันก็ทำให้เพื่อนแบบสามารถ damage ได้นะครับผม เร็ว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 โอ้โหมันยึดช้าจังวะเฮ้ย นี่อีกแล้วโอ้เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ อืม ขอเด้งเลือดอ่ะ เฮ้ยมีใครสนเราวะไม่มีใครสนเราวะ ไม่มีใครสนเราไม่มีใครสนเราเราก็ยึดไปดิเราก็ยึดไปดิเออนั่นแหละ อุ้ยสามสองหนึ่งโคตรตึงโอ้โหแม่งอย่างตึงเลยเพื่อน ยึดไปหกธงเป็นไงโอ้โหยึดเยอะมากนะครับผมยึดไปหกธงนะ แต่นี้มีลุงยุทธด้วยนะครับผม แต่เราก็ไม่หวั่นเราก็ไม่หวั่นจัดไป จัดไปเออยึดไปก่อนนะครับ skill เขาวืดไปนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยแบบฮิวให้เพื่อนนะตอนนี้เราแบบ ยึดก่อน แต่ก็คือไม่มองธงแบบมอง map ดีๆนะครับผมโคบี้มอง map ดีๆธงว่างเราเราเข้านะครับ ผมว่าสุดยอดนะ step นี้ เดี๋ยวรอธง A กันนะครับผมอันนี้ก๊อตมีก๊อตนะไม่ไหวนะ โอ้ไปธง A ไม่ได้แบบเพื่อนมันกันหมดเลย ต้องฮิวต้องฮิวให้เขานะครับผม ฮิวนิดนึง เองไม่มีคนฮิวละสิเออเป็นไงเป็นไงครับเราเข้าครับ เฮ้ยบัว บัวยาบัวยา บัวบัวยาโอ้โอ้ โอ้ my god เอ้ยหลบออกมาก่อนไม่ไหวไม่ไหวโหมันยิงยิงขนาดนี้เลยเหรอยิงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ไหวนะครับผม สี่ธงไปเบาๆ เดี๋ยวต้องฮิวให้ใครเราดูแมปด้วยนะครับผมโอ้โหโดนปาดตาย แม่งโดนแม่งโดนโบอาแซะเว้ยเมื่อกี้ ตายเลย <laughs> ก๊อตใกล้ตายแล้วเดี๋ยว ก็คือเป็นการฝึกดูแมปนะครับสำหรับตัวละครนี้นะ เขาไม่เปลี่ยนตัวให้เลยนะเว้ยจริง จะเล่นแต่อาคาอินุ โอเค เป็นไง ก๊อตอุซบ เออเอาดิ ผมฮิวแล้วลูกพี่ ไม่เป็นไรดึงก๊อตไว้นะครับผม ดึงก๊อตไว้นะครับผม แตกครับ ก๊อตใกล้ตายแล้วเราเข้านะครับผม มา เติมเกตเพื่อน น่าจะไหวนะตอนนี้น่าจะไหวถ้าไม่โดนอะไรหนักนะครับ โอ้ยอาคาอินุเหรอ เฮ้ย กล้ากล้ายึดธงนี้เหรอครับอืม อืมอืม เออคนละดอกไปดิคนละดอกไปดิแต่เขาติดบูทเออคนละดอกแต่เขาติดบูทนะครับผม โคบี้ versus โคบี้ versus โคบี้ อืม versus โคบี้ อีนี่เชิงเชิงใครหนากว่ากันมาโอ้ เจอปลาเรียบร้อยครับผมไม่ไหวตามสเต็ป เออ หยุดหยุดหยุดตัวนี้ดีกว่าโอ้ ฉันมาหยุดสงคราม หนีก่อนหนีก่อนสี่ธงไปครับผมเบาๆบัวแก้แค้นหน่อยแก้แค้นหน่อยแก้แค้นหน่อยนี่ไง โธ่บัว เรียบร้อยครับสวยงามโอ้โหโดนปลากระแทกหน้า โอ้โหยิงไปสามธงครับผมฆ่าไปสอง เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับตัวละครที่เป็นสายวิ่งนะครับผมจริงๆสายวิ่งเป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบนะแล้วก็แบบว่าเออมันเกรียนดีอ่ะมันแบบวิ่งยึดวิ่งยึดนะครับใส่เหรียญยึดธงไวนี่แม่งโคตรยึดไวเลยนะจริงๆเจอในแรงทุกคนจะเข้าใจนะครับผมว่ามันไม่ไก่กานะครับสำหรับตัวนี้นะเออเป็นตัวที่เล่นได้นะครับผมแล้วก็ สเต็ปการเล่นที่ผมบอกในคลิปนะครับ ก็คือ เราจะวิ่งโดยที่เราไม่สนในการกันธงนะครับผมเมื่อกันธงเมื่อไหร่นั้นเราก็คือมีโอกาสตายสูงมากนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบสายวิ่งนะครับ ต้องมีตัวละครนี้เลยทีเดียว meta ฟ้ากำลังจะมาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรกันต่อสำหรับคลิปหน้า คลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับฝากติดตาม Artornative ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผมโยฮู คลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ Artornative ได้นะครับ เรามีการแจก ไอ ดี และมีการ stream ทุกวัน หนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า กับ Artornative สวัสดีครับผม